Saramonic Blink500Pro B2 นะครับ แต่มันบอกว่า เซ็ตมันแถมเยอะนะไม่ใช่อันนี้นะ มันต้องแถมสายด้วยนะครับทำไมไม่มีสายครับ ไม่ครบนี่ถือว่าไม่ครบนี่ มัน เนี่ยเพราะข้างในเนี่ยมันไม่น่าจะมีสายนะครับ แสดงว่าสินค้าส่งไม่ครบนั่นเอง ถูกไหมครับ โอเคมันไม่มีสายนะครับ แป๊บหนึ่ง โอเค ไม่มีครับปกติเซ็ต standard เขาบอกว่ามันจะมีเนาะ มาแล้วแสดงว่าส่งมาไม่ครบนะครับเนี่ย เอาหรือว่าอยู่นี่มาดูก่อนนะครับ นี่เป็นเอกสารเนาะ อันนี้เป็นเซตกับกล่อง โอเคไม่ครบ นะครับ เซตใหม่ครบนี่เซตนี้น่าจะเป็น windshield อันนี้ครบ ครับมี windshield 2อันนะครับอ๋อนี่ไงอาจจะมีอยู่นี่ อ๋อเห็นไหมล่ะยังไม่ดู อันนี้ไม่มีนะครับว่างนี่ครับมาครบ สาย TRS 3.5 กับ TRSS TRS 3.5 อันนี้เป็น ลาวาเลีย 1 นะครับ ลาวาเลีย 2 สายชาร์จ 1 windshield ของลาวาเลีย 1 1 กับ 2 ครบนะครับ แล้วก็ สาย mono TRS สายชาร์จ โอเคนะครับ ครบนะครับ อันนี้ โอเค ชาร์จ ครบครับ เซต standard นะครับ เป็น TRRS 3.5 มิล 3.5 มิล 3.5 มิล โอเคนะครับ โอเคนะชาร์จแบตก่อนครับ อันนี้เดี๋ยวลงทะเบียนนะครับ เดี๋ยวผมมาลงทะเบียนอีกสักครู่ นี่ขออนุญาตชาร์จแบตตรงนี้ก่อน ชาร์จแบตก็ใช้ Type C ใช่ไหม นี่ครับ เป็น Type C Type C ก็ใช้ตัวนี้เลยครับ ของ นี่ครับ Samsung Fast Charge แต่ว่า ตัวใหม่เนาะเดี๋ยวขอดูก่อน ตัวใหม่มันอาจจะต้อง แกะไหม พลาสติกต้องแกะไหมครับ นี่ไงพลาสติกอยู่ข้างๆนี่ครับ ไม่แกะไม่ได้นะครับ ต้องแกะ ไม่งั้นชาร์จไม่เข้า นี่ครับ นี่พลาสติกอยู่ข้างๆทุกตัวติดหมดนะครับ โอเคครับ ต่อแรกต้องแกะพลาสติกออกก่อนนะครับ โอเค ขึ้นแล้วครับ แบตขึ้นแล้ว ตัวนี้ด้วย นี่ครับ เบามากนะครับ เบาเบาเบาไม่หนักเลยครับ เบามากๆ เหมาะมากที่จะใช้งาน เดี๋ยวต้องมาฝึกใช้อีกนะครับ โอเคครับ สำหรับเซต Saramonic อะไรนะ Pro ใช่ไหม Sara Blink 500 Pro B2 นะครับ โอ้ ยังต้องมาฝึกใช้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมชาร์จไว้ก่อนนะครับ ชาร์จแบตไว้ก่อน ตัวนี้ก็น่าจะมีแบตในตัวอยู่ใช่ไหมครับ ตัวนี้ปิด ครับ นี่ ขึ้นไหมครับ ตัวนี้คือปุ่มอะไรครับนี่ ปุ่มแพรมันไม่ขึ้น อ๋อนี่ไงขึ้นแล้วพอเปิดออกมันถึงจะขึ้นนะครับถ้าปิดมันจะไม่มีไฟขึ้น แต่ถ้าเราเปิดออกตัวนี้มันจะโชว์นะครับโชว์ไฟ โชว์สถานะ อ๋อปิดมันจะไม่มีไฟเลยครับแต่ถ้าเราเปิดอย่างนี้ ไฟจะมี2ขีด แล้วยังไงครับมันไม่วิ่งเหรอ โทษนะมันน่าจะวิ่งเนาะเราชาร์จเดี๋ยวนะ ผมถอดตัวนี้ หรือว่ายังไม่เปิดสวิตช์ เดี๋ยวนะครับ เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้วสวิตช์เปิดแล้วนะครับเพราะตัวนี้ติด มี2ขีด ปิดปุ๊บ เสียบชาร์จ ไม่ขึ้น เดี๋ยวนะ เสียบชาร์จ เป็นตัวนี้ นะครับ ลองเปลี่ยนเป็นตัวนี้ดู โอเค เดี๋ยวเก็บของก่อนแป๊บนึง เก็บแป๊บนึงนะครับ มันไม่ขึ้นเพราะอะไร เอาสายอันนี้ที่เขาให้มานะครับ นี่เป็นสายนี้ อันนี้สาย 3.5 นี่มันไทซีนะอันนี้สาย 3.5อ๋อนี่ไงไทซี นี่คือ Type C นะครับ ปึ๊บนี่ Type C โอ้ไกลจังนะทดสอบ อ๋อต้องเป็น ตัวชาร์จของ Samsung ครับเนี่ยพี่น้องดู โทษนะครับ นี่ต้องเป็นตัวชาร์จ Samsung ครับ มันถึงติด โอเค แสดงว่าตัว fast charge ตัวนี้ใช้ไม่ได้ใช่ไหม ใช้ไม่ได้ต้องเป็นของ Samsung นะครับลองละเดี๋ยว ลองอีกทีนึง Type C เหมือนกันนะครับเนี่ย Type C อันนี้เป็น fast charge ของ 35 วัตต์ ไม่เข้านะครับ ไม่เข้าครับ อันนี้ Samsung แต่ตัวนี้ใช้กับตัวนี้ได้ครับ ได้สายยาวแล้ว ดูสิ ได้ไหม โอเค สรุป อันตัวนี้ไม่ได้นะครับ fast charge ของ Samsung S21 ไม่ได้ ต้องเป็น Type C นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวชาร์จไว้ก่อนครับ